สวัสดีค่ะ ชื่อราศีตังค่ะ อายุ หกขวบ
หกสิบปี
ไม่ใช่ค่ะหกขวบครึ่งค่ะหกขวบครึ่งนะคะ
เหรอคะ
วันนี้น้องสีตังจะมาเล่นเพลง
อืม
Pudding Hot ค่ะ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าถั่วลันเตาค่ะ เอาเขา มดเอาไปปิ้งเลยนะคะเนี่ยมดทำเองนะคะ
โอ้ครับ
เลือกตามไม่ได้ค่ะ อ่ะมดถ้างั้นเราไปเล่นกันเลยนะคะ ขอเอาไม้ไปเก็บกับคุณครูก่อนนะคะ
อืมพี่ช่วยผู้ช่วยครับรับไมค์
ไอ้ยา
เมื่อกี้วอร์มนะฮะวอร์ม
เอ้ยอย่าเอาไม้ไปก่อนค่ะคุณครูค่ะ เมื่อกี้ทำผิดนะคะ อ๋อซ้อมเพลงนี้มาใหม่อะค่ะ ซ้อมเพลงนี้มาใหม่ก็เลยแบบ จะซ้อมผิดหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะขยับโต๊ะไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากดตรงนี้อีกค่ะ เราขยับมาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเล่นเลยนะคะ บ๊ายบาย